มีกรรมอยู่กรรมหนึ่งเป็นกรรมจากการคบซ้อนสองคน
อืม
เป็นผู้หญิงคนหนึ่งครับที่ ที่หน้าตาดี นะแล้วก็ ใช้ความหน้าตาดีเนี่ย
อืม
ในการหลอกเงินผู้ชาย
อืม
ไปหาเงินจากผู้ชาย แล้วก็ กรรมเนี้ย เขาก็ไปหลอกผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งเป็นนักธุรกิจมีเงินเยอะเลย
อ่ะ
แล้วนักธุรกิจคนนั้นเนี่ย ก็มีเมียอยู่แล้วมีลูกอยู่แล้ว ก็มาหลอกกันแล้วก็นักธุรกิจก็บินมาเพื่อที่จะมาหาผู้หญิงคนนี้
อืม
อยู่ภูเก็ตนะบินมากรุงเทพแล้วก็มานอนกับผู้หญิงนี้แล้วบอกว่าภรรยาว่าไปมาทำงานประชุม
อืม
แล้วก็กลับบ้านไป วันหนึ่งผู้หญิงคนนี้ก็เจอผู้ชายคนหนึ่งที่ที่กรุงเทพ
อืม
แล้วเขาก็ ชอบพอกันแล้วผู้หญิงเนี้ย ชอบผู้ชายคนนี้มากอยากจะแต่งงานด้วยเลย
อ่ะ
เพราะคนนั้นเนี่ยมีไม่เป็นตัวเป็นตนไปเป็น เหมือนภรรยาน้อยของเขา
อืม
แล้วพอได้คบกันจริงๆเนี่ย ก็รักผู้ชายคนนี้มาก
อืม
แต่ไม่สามารถลืมผู้ชายคนนั้นได้เพราะว่าต้องยังต้องใช้เงินกับผู้ชายคนที่เขามีเมียอยู่แล้วเป็นนักธุรกิจ
อ่าอ่า
ซึ่งผู้ชายคนใหม่ที่คบเนี่ยไม่มีใครแต่ไม่เขาไม่มีเงิน
เออ
ที่จะเลี้ยงได้ก็ต้องกลับไปนอนกับคนนั้น บอกผู้ชายคนนั้นว่าจะขอไปนอนกับคนนั้น เออก็คือไปนอนกับผู้ชายคนที่เป็นนักธุรกิจ แล้วผู้ชายคนนี้ก็รับไม่ได้จนแบบทนไม่ไหว วันหนึ่งก็ เขาได้โทรหากัน
อ่า
สุดท้ายผู้ชายผู้ชายคุยกัน ก็รู้ความจริงทีนี้ สรุปว่าผู้หญิงคนนั้นเสียผู้ชายทั้งสองคนในเวลาเดียวกัน
อ๋อ
จากที่อีกคนหนึ่งมีเงินอีกคนหนึ่งไม่มีแฟน คนมีเงินแต่มีมีเมียอยู่แล้วอีกคนไม่มีเงินแต่ไม่มีเมีย
อืม
ผู้หญิงคนนั้นเลือกเลือกไม่ถูกสุดท้ายวันหนึ่ง กรรมนั้นเล่นงานเขาก็คือเสียผู้ชายทั้งสองคนไปเงินก็หายความรักที่ดีก็หายไป
อืม อืม
เป็นกรรมที่เขาคบซ้อนและก็เสียทั้งสองคนทุกวันนี้เขาไปแต่งงานก็ไม่สามารถมีลูกได้
อ๋อ
เป็นโรคเกี่ยวกับ มดลูก
อ๋อ
ไม่สามารถมีลูกได้มันเป็นกรรมกรรมหนึ่ง นะครับดังนั้นก็ กรรมเนี้ย คบซ้อนเนี่ยอย่าทำเลยอย่าใช้ความสวยความหล่อในทางที่ผิด เพราะ กรรมของมันอ่ะหนักมาก
อืม
คุณอาจจะ คาดไม่ถึงก็ได้ว่าชีวิตคุณจะไม่เหลืออะไรเลย นะครับ กัมมุนาวัตติโลโกเป็นกรรมมีอยู่จริง หยุดทำมันซะ